น้ำฝนเริ่มต้นมาจากเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาล นางวิสาขาเป็นบุคคลแรกที่ได้ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่พระภิกษุสงฆ์จนเกิดเป็นประเพณีการถวายผ้าอาบน้ำฝนมาตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ค่ะ เรื่องเล่ามีดังนี้ นางวิสาขาได้บรรลุโสดาบันตั้งแต่มีอายุได้เพียงเจ็ดขวบเท่านั้น เมื่อโตขึ้นวันหนึ่ง นางวิสาขามหาอุบาสิกาได้ให้สาวใช้นำภัตตาหารมาถวายพุทธบุตรยังพระเชตวัน เมื่อสาวใช้มาถึงก็ถึงกับร้องอุทานว่าพุทธบุตรหายไปไหนหมด มีแต่อาชีวก นั่นก็คือนักบวชชีเปลือยอยู่เต็มไปหมดเลย นางรีบกลับไปแจ้งนางวิสาขาผู้เป็นนายทันที ด้วยปัญญาแห่งนางผู้เป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ จึงทราบว่าอาชีวกที่สาวใช้เห็นนั้นคือพุทธบุตรที่พากันปลดจีวรเพื่ออาบน้ำฝนตามพุทธโองการของพระผู้มีพระภาคเจ้า และด้วยความที่นางเป็นพระอริยบุคคลชั้นโสดาบัน เป็นมหาอุบาสิกา เป็นผู้มีปัญญาจึงทราบเหตุการณ์โดยตลอดว่าพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุมีผ้าสำหรับใช้สอยเพียงสามผืนเท่านั้น นั่นก็คือไตรจีวรได้แก่ สบง จีวร และสังคติ ดังนั้นเมื่อเวลาพระภิกษุสงฆ์จะอาบน้ำจึงไม่มีผ้าสำหรับผลัดอาบน้ำ ก็จำเป็นจะต้องเปลือยกายอาบน้ำ ดังนั้นนางวิสาขาจึงอาศัยเหตุนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาประทับที่บ้านและเสร็จภัตกิจแล้ว นางวิสาขาจึงได้เข้าไปกราบทูลขอพรเพื่อถวายผ้าอาบน้ำฝนแก่พระภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ประทานอนุญาตตามที่ขอนั้น จึงจัดได้ว่านางวิสาขาเป็นบุคคลแรกที่ถวายผ้าอาบน้ำฝนให้แก่พระภิกษุค่ะ